พูดนะมากมายไก่กองเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทถ้วนจบส่งฟรีปรบมือสิรออะไรอยู่ กำไรนิดเดียวอย่างมากก็สิบบาทเอาเหอะเร็วๆเข้าเอายอด รีบไปกดเลยนะครับปักหมุดแล้วเนาะ
เอาเพลงอะไรเปิดดิ
กลิ่นไหนก็หอมไปกดเลยนะครับคนละขวดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีขวดสองขวด
เพลงอะไรล่ะเอาเอาเพลง
ฟังเพลงหวานๆไปหนึ่งเพลงร้องเพลงใจรักได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะทุกคนขณะที่ร้องเพลงใจรักนะทุกคนต้องไปกดน้ำหอม บอกเลยเพลงนี้เข้ากับน้ำหอมมาก น้ำหอมของเราเนี่ยได้รับ การการันตีว่าหอมดูดีมีคลาสน้ำหอมจากฝรั่งเศสแรงบันดาลใจมาจากยุโรปและลาตินอเมริการาคานี้ไม่จำเป็นต้องขายแต่อยากขาย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทใครเลือกไม่ถูกกดไปเลยสี่ขวดใช้สลับวันกันหรือฉีดผสมกันนี่ผมก็ยังฉีดอยู่เลย เนี่ยเนี่ยฉีดได้นี่ไง
หอมมากเลยค่ะทุกคน
หอมไปทั้งห้องแล้วเนี่ยตอนนี้
หอม
นะทุกคนใจรักพร้อมไหม
พร้อมครับเดี๋ยววันนี้เจ๊ชมพู่จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ
เจ๊
กว่าเจ๊จะมากว่าเจ๊จะมา
ยอมไม่ถึงเจ๊ก็ไม่มาแล้วค่ะ
เจ๊อ่ะทุกคนแล้วเจ๊ทั้งบ้านก็กรุณากดและชำระด้วยนะไป
แม่แม่อย่าลืม enjoy กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดตะกร้านะคะทุกคน
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านงโพ บิน บินไปไกลแสนไกล ผิดคีย์นะ
เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นใหม่คีย์ใหม่ คีย์ไม่ตรงนะ
หัวใจฉันล่องลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เราไปไหม
ลองเลยคีย์คีย์ผู้ชาย
เมื่อต่างเราก็รัก จากเก่งกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน
โอนด้วยนะครับ
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจึงแน่ใจขอวอน ตั้งใจรักเรา
ขี่ขี่ไปคนละทาง
โอ้ใจรักเธอ
เอา
คิดถึงเธอ เฝ้าควรหา
ทุกคนโอนเงินเร็วๆนักร้องจะ
โอ้
วายปานแล้ว
ใจนะเธอ
อย่ากดด้วยนะคะ
ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป
มา คนละคีย์เลยนะฮะเปลี่ยนเพลงก็เอาเปลี่ยนเพลงเอาเพลงใหม่
เอาโอเคครับโทษด้วยครับ
เอาเพลง เอา
เอ
เอารีบชำระเอาเพลงที่ถนัดเพลงไหนก็ได้
๊
ชมพู่บี
บอกเลยค่ะว่าชมพู่ไม่เคยร้องเพลงให้ที่ไหนฟังนะคะ
ชมพู่ร้องเพลง
เร็วๆกดตะกร้าแล้วชำระก่อนเครียดมากวันนี้ประเทศไทยเครียดหลายเรื่องนะสารพัดสิ่งสารพัดเรื่องทั้งอุบัติเหตุและเรื่องทงเรื่องทองน้ำท่วมวุ่นวายมาคลายทุกข์กันสักชั่วโมงหนึ่งเถอะนะก็เอฟของไปกินกันไปเอฟของไปใช้น้ำหอมน้ำหอมเอาเพลงที่เราถนัดสุด
อ่า ครับ
ที่แบบเล่นเล่นจับมาหลับหูหลับตาเล่นเลย
ได้ครับ
เอาเพลงหนึ่งมาเร็วทุกคนขอยอดนะหนึ่งเพลงนี้ต้องให้ได้เป็นสองแสนนะ
เจ๊ชมพู่เพิ่งออกงานครั้งแรกนะคะ
<laughs> ช่วยเจ๊ด้วยเจ๊จะไม่ไหวแล้ว
อ่า
เร็วหนึ่งแสนสามหมื่น
เย
เย้
มีคนขอเพลงของหนุ่มโมซอด้วย
้
ทุกคนเร่งมือหน่อยนะครับขอบคุณคนดู
เพลง
แปดพันสองร้อย คนดู อ่ะ
จงใคร่ครวญ หัวใจ ใครเราใคร ไหนกันแสนรักมัน ห่วงใยเธอมากกว่าฉัน มัวปิดบังฉันใด มีเรื่องใด พูดกันบอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป สายตาเธอบ่งบอก
ออเดอร์ด่วนนะครับ
เห็นใจกัน อย่าหลอกจะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำใจกายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ
อย่านิ่ง
อย่างไรทนได้เสมอ ร้อง อย่าร้องไห้เสียน้ำตา หากเธอรังเขา ก็จงลืมฉัน จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน มันในรักเดียว
อย่านิ่งนะครับชำระด้วยนะฮะ
อย่าลืมกดสั่งน้ำพริก ตาแดงปลาทู
น้ำหอม
น้ำหอมนะคะทุกคนน้ำหอม
ด้วยนะครับ อ๋อตอนนี้น้ำหอมใช่ไหมครับ มีสี่กลิ่นให้เลือกนะครับ
เร็วทุกคน อย่านิ่ง เพราะแล้วอย่านิ่งนะเพราะแล้วอย่านิ่ง
ช่วยกันอุดหนุนสินค้าด้วยนะครับ
แล้วหอมทุกกลิ่นนะครับเอากู๊ดเวย์ไปหนึ่งอินเลิฟไปหนึ่งครับชำระด้วยนะทุกคน ชำระก่อนนะครับ
สายตาเธอบ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกจะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำใจกายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ ร้อง
ชำระเงินเลยนะครับทุกคน
อย่าร้องไห้เสียน้ำตา หากเธอรักเขา ก็จงลืมฉัน
อย่าช้าครับ
จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน มันในรักเดียว
เย
เ
้
ทุกคนเอามาก่อนเร็วๆเนี่ยนะฮะของเราเป็นยูนิเซ็กนะใช้ได้ทั้งเพศชายเพศหญิง
อ
แอล จี บี ที คิว ได้หมดนะฮะจะเจ๊จะซอจะเฮียใช้ได้ทุก
ใช่ครับ
ทุกคนค่ะกดเลยนะคะตะกร้าของเรามีน้ำหอมให้สี่กลิ่นนะคะทุกคนเลือกได้เลยนะคะทุกคนสนใจกลิ่นไหนเฮ้ย
ใช่ค่ะ
อืม <laughs> ไม่มีอะไรเอาเร็วเร็วเร็วไม่เป็นไรหนูหนูพูดไปหนูพูดไป
อย่าลืมไปสั่งนะคะคือน้ำหอม
เลือกได้เลยนะคะ
น้ำหอมตัวนี้นะคะ Good in Love นะคะ
มันเป็นยังไงอะ
อินละ
Good in Love เดี๋ยว
อีอี
เธอจะมาดมฉันไหมล่ะฮะ
อี
เดี๋ยวฉันจะฉีดให้เธอดมเธอลองมาดมนี่ฉันจะยอมให้เธอเป็นครั้งแรกนะ ปกติฉันจะให้นม
In Love เป็นความรักหวาน
ปกติฉันจะให้หนุ่มๆดมเท่านั้นค่ะ
ๆเออ
ขอร้อง
เป็นยังไงคะ
อื้อหือ
เธออย่ามาดมนาน
หอมมากเลยค่ะ
เธออย่ามาดมนานค่ะเดี๋ยวแม่แม่เดี๋ยวพ่อพ่อฉันหึงค่ะ
นี่ นี่เดี๋ยวนี้เขาดังแล้วอะทุกคน
ฉันไม่ดังนะคะ
นี่ครั้งนี้เล่นด้วยไม่ได้แล้ว
ฉันเก็บ ฉันเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
เอ้ ย
เร็วๆหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหกหมื่นบาทเล็กนิดหนึ่งนะครับ
ทุกคน ทุกคนค่ะช่วยกันกดแล้วก็ช่วยกันชำระด้วยนะคะทุกคนชำระด้วยนะคะมีปลายทางนะคะทุกคนส่งฟรีนะ
ช่วยกันกด
อืม
สงสัยคงต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดแล้วจะได้ยอดขายดี
ใช่
มันในราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทมันถูกมากอยู่แล้ว
แม่แม่ที่เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ด้วยนะคะกดแชร์เคาะจอเคาะใจด้วยนะคะ น้ำหอมเรามีให้เลือกถึงสี่กลิ่นเลยค่ะ
เอาวะ
กลิ่น Girl Design นะคะ
เออเออ
กลิ่น Greasy ค่ะ
อ่ะแล้วนี่
และกลิ่น In Love นะคะ
In Love ใครมีความรักเอาไป
แล้วก็กลิ่นสุดท้ายของเรานะคะกลิ่นนี้คือ
Good
Good Way ค่ะ
ใช่
ไม่ไม่อย่าลืมไปกด
Good
สั่งนะคะ
Good Way Good Good Way ผมชอบสุดนะ Good Way อันนี้
ใช่
ใช่
เรื่องจริงหอมมากหอมแบบแรงๆหอมแบบลาตินเลยฮะ
ใช่ค ่ะ
Good Way นะครับเร็วๆทุกคนช่วยกันชำระด้วยยอดนิ่งไม่ได้นะอุตส่าห์แวะมาเจอกันนะ
นี่ นี่ ฉันจะลองกลิ่นที่บอสชอบนะคะกลิ่น Good Way ค่ะ โอ้โห
ยังสิใจเย็นๆเนี่ยเพิ่งฉีดปั๊บเดียว หอมหอมมันหอมแรงนะใครชอบน้ำหอมแรงๆก็ Good Way นะ
ใช่ค่ะหอม
ใครชอบน้ำหอมแบบแรงๆอ่ะก็จะกลิ่นออกแบบนักเลงนักเลงผู้ชายผู้ชายลาตินลาตินสปอร์ตนิดๆแน่ทุกคนเร็วรีบไปกดตะกร้าแล้วชำระหน่อย
หอม
มันทำไมมันนิ่งล่ะทุกคน
ทุกคนค่ะ
คนดูน้อยเป็นประวัติศาสตร์แล้วนะเนี่ย
เขาก็หลบทำไงนะเขาก็หลบ
นะ แล้วทำไมอ่ะ
ทุกคนค่ะช่วยกันกดนะคะ
นะเหรอ เอ๊ะแล้วเขาถ่ายทอดอยู่
หนูต้องนอนมอนี่
อืมจริงเหรอ
อย่าลืมไปกดสั่งนะคะตอนนี้เราปักตะกร้ามาให้แล้วค่ะ
อ่าวันนี้น้ำหอมเรานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคนมีให้เลือกสี่กลิ่น
ทำไมพี่หาไม่เจอ
มีกลิ่นอะไรบ้างล่ะคะ
แล้วทุกคน
มี
เย็นแมลงปอ
กูดเวย์ค่ะชมพู่แกนี่มันมั่นนะเนี่ย
แล้วเธอชอบ ฉันไม่มั่นหรอกค่ะฉัน
กิซซี่อันนี้กิซซี่นะคะเมื่อกี้ลองเมื่อกี้ลองอะไร
เดี๋ยวเธอมาอธิบายแต่ละกลิ่นให้พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆเขาฟังสิ
อ่ะได้เลย
ไหน
อันนี้คือกลิ่น
เร็วๆครับตอนนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบา
กูดเวย์เมื่อกี้ฉีดไปแล้วค่ะ
ท
เฮ้ย
กับคนดูทั้งหมดตอนนี้ แปดพัน คนใช่ไหม แปดพัน คน เก้าพัน คนนะครับคนละสองขวดครับ
ผู้หญิงใช้กลิ่นไหนก็ได้ค่ะทุกคนแล้วแต่คนชอบนะคะ
คนละสองขวดด่วนเลยนะครับ คนละสองขวดมาเร็วๆมาเยวๆมาเยว
หวานละมุนหวานละมุน
ใช่
ๆมาเร็วๆ
เหมือนจะเป็น In Love ป่ะ
เธอจะมาหยิบคำนะคำตาฉันอีกไม่ได้นะคะ
โอ้โห
เธอต้อง
ตอนนี้ยอดนะครับไม่ขยับเลยฮะยอดไม่ขยับนะ
ฉันนี่ไม่
ทุกคนค่ะช่วยกันกดตะกร้านะคะทุกคนแล้วกดชำระให้หนูนะ
ครับ เดี๋ยวเจ๊ชมพู่อายคนเขานะ
ใช
อืม
่
เจ๊ชมพู่อายคนเขา
ชมพู่ อุ้ยอันนี้หอมมากเลยอ่ะ Girl Design ค่ะทุกคน
กินอะไร
Girl Design
อ่าน้ำหอมเราให้อีกสองนาทีใคร
ใช่
หวานมากเลยค่ะทุกคนหวานมากนี่
จะกดกดเลย ใครจะกดกดเลยนะครับให้อีกสองนาทีเท่านั้นนะครับ
กดได้เลยนะคะ
กลิ่นที่เหมาะกับผู้ชายเป็นกลิ่นไหนคะ
กูดเวย์
คิดว่า Good Way
กู๊ดเวย์
นี่ Good Way
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาท อย่าดึงเชงอย่าดึงเชงคุณผู้ชมทุกท่านอย่าดึงเชงนะ เราจะได้รีบกลับบ้านกลับช่องกันนะฮะอย่า
ทุก
ใช่ค่
ดึงฮะ
คนค่ะรีบๆกดนะคะอุ้ยอีกแค่
ะ
จะสองแสนแล้ว
เธอแมลงปอ
อืม
พ่อพ่อแม่แม่เขารอฟังเธอร้องเพลงอยู่เธออยากได้ยอดเท่าไหร่ล่ะคะ
ทุกคนค่ะสองแสนเมื่อไหร่หนูจะร้องเพลงให้ฟังค่ะทุกคนช่วยช่วย
สองแสนห้าได้ไหม
โห สองแสนห้า
อืมสองแสนห้าเหอะก็จะถึงแล้วสองแสน
อ่าสองแสนห้าก็ได้ค่ะสองแสนห้าก็ได้นะคะทุกคนรีบกดนะคะเดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟัง
จะคิดว่าเธอมีประสิทธิภาพไหมล่ะ
มีค่ะ
ของฉันยอดแสน
แมลงปอจะร้องเพลงให้ฟังใครอยากฟังเสียงเพราะๆของหนูนะคะทุกคนรีบกดเลยนะคะทุกคนตะกร้า
อืม
สองแสนห้าเมื่อไหร่หนูวอร์มคอรอเลย
ของฉันยอดแสนหนึ่งยังถึงเลยของเธอสองแสนห้าจะถึงเหรอคะ
ถึงแน่นอน
เธออย่ามา
ทุกคนค่ะ
เธออย่ามามั่นหน้ามั่นใจไปเลยนะคะ
ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้ ชมพู่เขาว่าหนูอ่ะทุกคนช่วยกันกดแสดงอิสเอสรีพูดไม่ถูก
คือฉันเตรียมชนะฉันเตรียมยืนหนึ่งเลยค่ะ
พูดไม่ถูกอ่ะทุกคน
แสนแปดสี่สี่ร้อยแล้ว
ทุกคนแสนแปดแล้วทุกคน
แค่มันก็ได้แค่นี้นั่นแหละ
เอออ่า
ตราบใดที่ยังมีฉันอยู่ตรงนี้
เออเธอไม่มีวันได้เกิดหรอก
ทุกคนค่ะช่วยกันกดนะคะน้ำหอมของเรานะคะมีสี่
เธอไม่มีวันได้เกิดหรอกค่ะ
เห็นไหมยอดนิ่งมากเลยอ่ะไม่มีใครช่วยเลย
กลิ่น เลือกได้เลยนะคะ
เนี่ยขึ้น
บอกแล้ว
ทุกคน
มาสอง